ศัตรูอีกตัวหนึ่งนะก็คือ วิปัสสนูปกิเลส มันเป็นศัตรู ตอนที่เราจะทำวิปัสสนา แต่ตรงที่เราขึ้นวิปัสสนาแล้วเนี่ยวิปัสสนูถึงจะเกิด ถ้ายังไม่ขึ้นวิปัสสนานะไม่มีวิปัสสนูมีแต่นิมิต นะจะเกิดแต่นิมิตทั้งนั้นเลยเพราะวิปัสสนูเนี่ยเริ่มตอนที่เราทำวิปัสสนาแล้วเช่นเราเห็นความโกรธเกิดขึ้น นะเราก็ดูไปที่ความโกรธนะ ความโกรธมันเลื่อนหนีออกไปแล้วมันก็ดับนี่เกิดดับให้ดูด้วยนะ เกิดดับให้ดูแต่สมาธิเราไม่พอจิตเราไม่ตั้งมั่นจิตเราเคลื่อนตามความโกรธออกไป พอจิตเราเคลื่อนออกไปนะ เราเห็นเกิดดับปุ๊บ ใจมันจะไปโล่งว่างอยู่ข้างนอกเป็นวิปัสสนูตัวที่หนึ่งชื่อโอภาส พวกเราที่ดูจิตเนี่ย ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะจะเจอวิปัสสนูโอภาส โอภาสเนี่ยใจมันจะโล่งว่างสว่างนะ สว่างสบายโล่งไม่มีอะไรเลยอยู่ได้อย่างนั้นนานๆอยู่ได้หลายๆวันเลยนะ เวลาลงมือปฏิบัติทีไรมันจะว่างขึ้นมา ถ้าสังเกตให้ดีใจมันไม่เข้าฐาน วิปัสสนูเนี่ยเกิดจากขณะที่เราทำวิปัสสนาอยู่นะ แล้วสมาธิเนี่ยมันอ่อนกำลังลง คือความตั้งมั่นไม่พอ เห็นเกิดดับแต่จิตเคลื่อนตามความเกิดดับไป เช่นเห็นความโกรธเกิดขึ้นมานะจิตเคลื่อนไปที่ความโกรธพอความโกรธดับนะจิตไม่เข้าบ้าน ไม่รู้ว่าจิตไม่เข้าบ้านมันจะไปหลงอยู่ในความว่างตัวนี้พวกเราเป็นเยอะก็ค่อยๆหัดดูเอา หลวงพ่อก็เป็น หลวงพ่อเคยเป็นนะสมัยยังเป็นโยมอยู่ ภาวนาแล้วก็ดูถูกสมาธิเพราะว่าทำสมาธิมาแต่เด็ก แล้วไม่เห็นมันจะได้อะไรขึ้นมาก็เลยดูถูก ไม่ยอมทำสมถะ นะปีหนึ่งสองปีนะพอหลายปีเข้าเนี่ยสมาธิเสื่อม แล้วดูไม่ออกว่าเสื่อมลงไปแล้ว เพราะอะไรทำไมดูไม่ออก เพราะว่าจิตนี่มันเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าสว่างว่างนะมันมีแต่ความสุข มีแต่ความสุขทุกวันทุกวันนะสว่างสวัยมันเหมือนเราทรงสมาธิอยู่ตลอดเลย มันเป็นสมาธิเหมือนกันนั้นเป็นสมาธิที่เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานจิตมันอยู่ข้างนอกจิตมันไม่เข้าบ้านมันไปอยู่ที่ว่างไปอยู่ที่สว่าง เนี่ยดีว่าได้หลวงตามหาบัวท่านแก้ให้ นะท่านบอกว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว นะ ต้องเชื่อเรานะตรงนี้สำคัญเราผ่านมาด้วยตัวของเราเองอะไรๆสู้บริกรรมไม่ได้ถ้าว่าอย่างนี้หลวงพ่อก็มาพุทโธพุทโธ ในจิตไม่ชอบพุทโธ จิตไม่ชอบพุทโธนะมันเหมือนจิตจะแตกอึดอัด นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะทำไมท่านให้บริกรรม โอ้สมาธิเราไม่พอ หลวงพ่อก็กลับมาทำสมาธิที่ตัวเองถนัดคือหายใจ ใช้อานาปานสติหายใจไม่กี่ทีนะ จิตมันก็เข้าบ้านแล้วแทบเขกหัวตัวเองเลยว่าไปหลงเพลินอยู่ในความว่างตั้งนานนะ งั้นอย่าไปเอาว่างนะ นี่พอภาวนาต่อมาเนี่ยศัตรูของเราก็คือ ไอ้วิปัสสนูเนี่ยมี10 ชนิดนะ บางทีสติกล้าแข็งเกินไป กระดุกกระดิกรู้หมดเลยนอนหลับอะไรรู้สึกหมดเลยนะ มองไปข้างหน้าเราเนี่ยเห็นอากาศข้างหน้าเนี่ยเป็นเม็ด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 เลย เห็นเป็นจุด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 เลยดูอะไรเข้าไปเนี่ยนะเห็นมันแตกตัวออกมาเป็นจุดๆเลย นะ หรือบางทีก็เกิดปัญญามาก นะอันนี้หลวงพ่อไม่เคยเป็น พวกบางทีภาวนาแล้วฟุ้งในธรรมะเคยเจอไหม หลวงพ่อเปลี่ยนคำถามใครเคยเป็น ภาวนาแล้วฟุ้งในธรรมะอยากพูดธรรมะทั้งวันเลยมีไหมยกมือสิ ยกมือสิให้รู้ทันนะอย่าไปหลงกลมันถ้าหลงกลมันก็พูดจ้อยจ้อยจ้อยไม่มีใครฟังก็โมโหว่าเขาใจบาปหยาบช้าไม่ฟังธรรมะนะที่จริงตัวเองถูกกิเลสหลอกไม่เห็นหรอกนะ เนี่ยมันมีหลายตัวนะมีปัญญาแตกฉานมากเลยนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะหลวงพ่อภาวนาเคยเป็นเรื่องปัญญาแตกฉานเนี่ย ภาวนาแล้วมันเกิดความรู้ขึ้นมา เกิดความรู้ได้นะโอ้ยความรู้ตรงนี้ดีจังต้องจำไว้ เดี๋ยวภาวนาไปอีกมีความรู้อันใหม่ขึ้นมาอุ้ยอันนี้ต้องจำไว้ ล้วนแต่เรื่องขันธ์ธาตุอายตนะ เรื่องอินทรีย์22เรื่องปฏิจจสมุปบาทอุ้ยเรื่องเด็ดๆทั้งนั้นนะเรื่องอริยสัจเรื่องอะไรต่ออะไร จำไว้นะภาวนาอยู่ไม่กี่วันนะมีความรู้สึกเลย เหมือนเราไปไหนมาไหนเราแบกตู้พระไตรปิฎกไปด้วยมันเหนื่อยนะไปไหนก็แบกตู้ไปด้วยอ่ะนะโอ้ยไม่เอาแล้วเว้ยภาวนาผิดแน่นอนเลยอย่างนี้ภาวนาแล้วไปเอาองค์ความรู้เราไม่ได้ภาวนาเอาองค์ความรู้อะไรหรอกนะแค่รู้แล้วก็ใช้งานของความรู้เสร็จแล้ววางได้ก็วางไปเลยไม่ต้องไปจดจำเอาไว้เสียเวลานะ นี่ภาวนากว่าจะเข้าทางที่ถูกได้นะ ก็ต้องผ่านวิปัสสนู ตรงนี้อย่ากลัวเป็นทางผ่านที่ทุกคนต้องเจอนะเหมือนถ้าทำสมาธิทำสมถะอย่าไปกลัวนิมิตแต่บางคนไม่เจอนิมิตเลยนะแต่เวลาทำวิปัสสนาเนี่ยหนีวิปัสสนูยากนะเพราะอะไรเพราะถ้าสมาธิไม่พอเมื่อไหร่นะวิปัสสนูจะเกิด วิปัสสนูเกิดเมื่อจิตมันเคลื่อนออกไปจิตมันไม่ถึงฐาน งั้นที่หลวงพ่อจำจี้จำชัยพวกเรานะว่าต้องฝึกให้จิตถึงฐานเนี่ยเพื่อจะได้เอามาต่อสู้ตอนในขั้น จะทำวิปัสสนานี่แหละไม่งั้นจะทำวิปัสสนาไม่ได้วิปัสสนูจะไปกินหมดเลยแล้วก็คิดว่าบรรลุโน่นบรรลุนี่นะ มีคน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเมื่อก่อนเนี่ย มาหาหลวงพ่อนะทั้งพระทั้งโยมอะว่าบรรลุมาแล้วบางคนบรรลุพระอรหันต์มาเลยนะ บรรลุพระอรหันต์มาเลยตาขวางมาเลยนะเป็นพระอรหันต์ที่น่ากลัวมากเลยนะ อย่างโน้นอย่างนี้นะ ที่จริงจิตมันหลอกเอาทั้งนั้นเลย บางคนมันเป็นนิมิตบางคนเป็นวิปัสสนู เพราะฉะนั้นจิตที่ถึงฐานเนี่ยจะช่วยเรา งั้นอย่างเวลานิมิตเกิดย้อนมาดูจิตนิมิตก็หายนะ วิปัสสนูเกิดย้อนเข้ามาถึงจิตวิปัสสนูก็หายไม่ยากอะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นจิตที่ถึงฐานจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยสำคัญ นะสำคัญอยู่ที่จิตนี่แหละนะส่วนอาการปรากฏทั้งหลายไม่สำคัญ สุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับดีเกิดแล้วก็ดับชั่วเกิดแล้วก็ดับทุกอย่างเกิดแล้วดับนะไม่มีนัยยะ เราไม่ได้ภาวนาเอาดีเอาสุขเอาสงบนะไม่ได้ภาวนาเอาเจริญเพราะอะไรเพราะดีสุขสงบหรือเจริญเกิดแล้วดับทั้งสิ้น แต่เราภาวนาเนี่ยจนเราเข้าถึงจิตถึงใจเรา เราเห็นเลยเวลาความดีเกิดความสุขเกิดความสงบเกิดนะหรือเวลามันเจริญนะจิตพอใจ เนี่ยจิตหลงยินดีแล้วให้รู้ทันว่ายินดี นะจิตก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ได้ หรือเวลาเกิดความทุกข์เกิดฟุ้งซ่านเกิดไม่ดีนะเกิดชั่วขึ้นมาเกิดเสื่อมช่วงนี้สติเสื่อมนะ ไม่มีสติเลยฟุ้งทั้งวันหรือสมาธิเสียหมดแล้วนะ ใจไม่ชอบเลยให้รู้เข้ามาที่ใจไม่ชอบแค่นี้เอง